แต่คนนอนอยู่ก็เงียบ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 
เดี๋ยวจะมาดูการวิธีหมักเนื้อนะครับ ว่ามีเครื่องอะไรบ้าง อืม ใส่กี่อย่างประมาณกี่อย่างเนี่ย
ใส่แม่งทุกอย่างที่มี
อ๋อ
เออหนูทิ้งทิ้ง
มีอยู่สามสี่อย่าง
กระเทียมไว้ไหนก็ไม่รู้
นี่ครับเนื้อไปซื้อมา ชำแหละมาแล้ว แล้วก็จะมีน้ำตาล
มีรสดี
มีมีรสด
ผงนัว
ี
มีซอส มีน้ำปลา
ซีอิ๊วขาวไหม ใช่ใช่ไหมซีอิ๊ว
อืม อืม
อ๋อ
เขาเรียกซีอิ๊วขาว
อ๋อซีอิ๊วขาว น้ำปลา รสดี น้ำตาลนะครับ แค่นี้ อ๋อ ใส่น้ำมันหอยเข้าไปโดยประมาณนะ น้ำปลานิดหน่อย
เชฟเชฟเพิ่งตื่น
อืม อืม ผงปรุงรสนิดหน่อย อือฮึ
อันนี้ก็เรียกอันนี้ไม่ใช่เหรอพี่แดงเอาไว้ทำน้ำจิ้มไม่ใช่เหรอดีมันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่บอก
ไม่ใช่อะเพี้ยมัน
เหรอ
ดีมันจะเป็นขวดผมมีอยู่
นี่ไงมีตรงนี้ก็มี
อ๋อ
อยู่ในตู้เย็นหนูน่ะ
ใส่รสดีเข้าไป
แต่หนูทำน้ำจิ้มไม่ขมหนูไม่ค่อยเป็น ใครสั่งผัดเปรี้ยวหวาน
วันนี้ก็ทำอีกสามสิบกล่องอ่ะ ปลาซอ
ที่ไหน คืนนี้
เย็นนี้
เหรอ
ข้าวเขาสั่งไว้
แจกคนบอก
แจกอีกแล้ว
หนูไปหากระเทียมก็ได้พี่แดง
อืม
ไม่รู้ว่าหนูไปทิ้งกระเทียมไหม
อืม แล้วก็ใส่กระเทียมอีกอย่างหนึ่ง
หาก่อนไม่รู้จำไม่ได้เลยว่าตัวเองไว้ไหน
นี่ครับเริ่มทุบกระเทียมใส่เข้าไป
แล้วก็พอดีละเข้าเครื่องเข้าเนื้อตอนเย็นใช่ไหมที่พี่แดงจะย่างอ่ะ
อืม ฮะ
ตอนเย็นใช่ไหมเย็นเย็นโน่น
ตอนเย็นช่วงเย็นๆนั่นแหละ
อืมหมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
อ๋อ ต้มไก่ปลาซอเขาก็ยังมีอยู่นะ
โลนึงเหรอ
เอามาให้หลง
พอเถอะพี่แดง
อืม
เอาหลงกินหรือเปล่ายังไม่รู้
อ๋อ เมื่อกี้ผมก็กินเข้าไปหน่อยแล้วล่ะ
<laughs>
มันก็ต้องกินอะนะ
อาหลงมันเลือกเด้อพี่แดง
เหรอ แม่ทำอย่างกับไอ้เตี้ยอะไร มันเลือกกินเหมือนกันนะ
ไม่อร่อยมันผลักหนีนะมัน
เออ
มันมันดมเอาปากมัน
เหรอ
จุจุอยู่แล้วอ่ะพอรู้ว่าไม่อร่อย
ของผมนี่ถ้ามันไม่กินนะ
มันผลักหนีเลย
มันจะคาบไปแล้วไปถมเลย ไปกบทิ้งเลย
อาหลงก็ถม
กบทิ้ง
ซ่อนซ่อนเอาไว้
เออ เอาไปซ่อนไว้ แต่ไม่รู้ไปกินหรือเปล่านะ
ไม่กิน
อ๋อ
อืม แต่อาหลงนี้ถ้าถามว่าอารมณ์ไม่ดีหรือว่าไม่อร่อยนี่มันผลักหนีเลย
อืม
เอาไปให้มันนะมันตูดทิ้งเลยนะ
อ๋อ
ลูกหนูน่ะอาหลงอ่ะ
อื้อฮือ นี่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
วันนั้นที่หมักย่างวันนั้นอร่อยไหม
อร่อยอยู่
อืม หนูนี่หมัก
ไม่เหลือละ พวกช่างเขาบอกโอ้ดีเลย
ตอนคืนนั้นอ่ะนะ
อืม คืนนั้นแหละ
อืม
ช่างเขาบอกหมักน้อยไปนิดนึง
หมักอะไรน้อยเนื้อ
<laughs> เนื้อ
มันเอาที่ไหนแล้วมันไม่มี
อืม อืม
ใส่ตู้เย็นแล้วไข่มาปอกให้กิน
อืมแล้วก็แช่เย็นไว้ก่อน
แช่ไว้ก่อนให้มันเข้าในตอนเย็นนั่นแหละ
อ่าฮะ อ๋อ
พี่แดงก็มาเปิดเอาตรงนี้นะ
มันจะเข้าเนื้อ โอเคครับผม
เผื่อไม่เจอหนูนะ
นี่ ช่างตั้มวันนี้เหงื่อออก โอ้โห เป็นไงหล่อนะ ช่างตั้มหล่อจริงๆ อือหือ เดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นหมักอยู่ อืม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วย